ถ่ายนู่นนี่นั่น ไม่มีแรงพูด <laughs> เหนื่อยเหนื่อยไม่มีแรงพูด
เหนื่อย มาตั้งไกลแล้ว
เออมาตั้งไกลแล้วไม่มีแรงพูด ก็ไม่พูดแล้วกัน ดูดูไปแล้วกันดูดูกันหลายคลิปแล้ว
ผมก็ดูพี่หลายคลิปแต่ว่าผมยังไม่ยังสั่งว่ายังไม่ได้ทำงานกลางคืน
เออ เอาเลยบรรยายบอกน้องๆก็เลยเขาอยากจะอะไร อยากจะ น้องบรรยายเลย
พูดไม่เป็น
พี่ พี่หมดแรงข้าวต้ม แอมมิเดีย เก้าพัน Btu ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ตัวนี้เอาไอ้ เจ พี เอ็กซ์ มาแล้วด้วยนะ แวะเอา เจ พี เอ็กซ์ ช้าเลยให้น้องเขารอเลยน้องเขารอตั้งแต่เช้าแล้วนะ ดูดิพี่ผิดเองอ่ะ พี่เห็นว่ามันทางผ่านไงพี่ก็เลย พี่ก็เลยแวะสักหน่อยนึงเพราะลูกค้าเขาสั่งไอ้ตัว เจ พี เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นสองพัน Btu ถามว่าดีไหม เจ พี เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นสองพัน Btu ดี ก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะจะเชียร์มากเกินไปนะถามว่าดีไหม หน้าคอเย็น ลมแรง เสียงไม่ดังลมแรงแต่เสียงไม่ดัง เดี๋ยวยังไงว่างๆจะทำรีวิวนะ น้องๆ ใครจะถามอะไรก็ถามเลย แต่หมดแรงจะตอบ ก็เจาะก็ไม่มีอะไรก็เอาเจาะ มันตัดก็ตัดไปไม่เป็นไร เราถ่ายภาพจริง หน้าร้อน
อุปกรณ์เยอะเลย เย็น
ยึดให้มันแน่นหนาหน่อยนึง เนาะ ยึดให้มันแน่นหนาหน่อยหน่อยหน่อยถ้ามันไม่ มันไม่แน่นหนามันก็ไม่ดี ก็ยึดสักนิดนึง ความชื้น ใครทักมาใครทักไลน์มาไม่ตอบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวตอบตอนเย็นทีเดียวขออภัยเพราะว่าขับรถด้วยไง อยากจะตอบให้ใจจะขาดแต่ที่ขับรถ
รถมาไกล
ก็ด่วนก็โทรมาเลยฮะด่วนก็โทรมาถามเลยศูนย์แปดแปด สองสองสอง ห้าสองสี่แปด ตอบช้าอย่าว่ากัน คือบางทีเราเราเวลาเราพลาดอะนะ นี่นะเวลาเราพาดเลยนะ เขาเขาจะมีรูให้ก็จริงอ่ะแต่บางทีมันมันไม่มันไม่พอดีไง
อ๋อครับ
ใช่ไหม มันไม่พอดีไงไม่พอดี
ต้องเจาะใช่ปะ
ใช่ถ้าเกิดเราใส่รูตรงนี้อ่ะมันก็จะหลวมไงเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม ดังนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องเจาะนิดนึง ใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเราใส่รูนี้เพราะว่ารูไม่มีรูของของมันพอดีไงใช่ป่ะอ่า เราก็เจาะเลย น้องๆก็เจาะกันเองได้ เจาะครับ เห็นจะมาดูกันหลายคนอยู่ที่ตีนสะพานลุงชวีนะ แต่นัดที่วัดล่วงหน้านะ เห็นจะมาดูกันหลายคนอยู่ เพราะว่าที่วัดออกหน้างานตลอด นะอ่ะเราเจาะแล้วใช่ป่ะ สอดเข้าไปบอกทำไมไม่ใส่อันนี้ใส่อันนี้ปุ๊บมันก็ติดใช่ไหมเราก็ปิดตรงนี้ไม่ได้ฮะ
ครับ
ใช่ไหมตอนแรกๆก็ไม่รู้ใช้ไปใส่รูใน บางคนก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ขวางก็ใส่ใส่อะไรก็ได้ใส่ยังไงก็ได้ใส่ไปเถอะ ใส่ให้มันอยู่แค่นั้นแหละ บางคนบอกพี่เขาต้องใส่ทางทางขวางนะ ไม่ใช่ใส่ทางตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อ โอเค
จะใส่ยังไงก็ใส่ไปใส่ให้มันได้แค่นั้นแหละ เห็นไหม
อ๋อ
แต่จะปิดยากหน่อยนึง ปกติแล้วล็อกไหมเราต้องล็อกไหม
ไม่ล็อกครับ
โอเคไม่ล็อกก็ดี
เดี๋ยวก็เปิด
อัดสักหน่อยนึง คือจริงอะมันต้องไม่ต้องล็อกก็ได้แต่อัดให้มันอยู่สักหน่อยนึง นิดนึงแค่นั้นแหละ
ปกติก็ต้องเปิดแล้วร้อน เปิด
แค่นั้นแหละใส่เข้าไปให้มันแค่ให้มันอยู่แค่นั้นแหละ จริงๆแล้วล่ะพี่เนี่ยโง่ ทำไมพี่ไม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 ่ไปเจาะข้างนอกนะ ดูสิสมองสมองไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ แทนที่จะเจาะข้างนอกใช่ป่ะด้านนะ ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน
เออข้างในก็ได้
เจาะไป นิดเดียวรูใหญ่น็อตใหญ่เกินไป เอาเล็กๆพอเล็กๆพอ คือแต่พวกคุณไม่ต้องเจาะก็ได้นะ พวกคุณก็ใช้ไอ้เทปอะ เทปสีขาวอะ
อ๋อ
แปะเอา นะถ้าใครบอกว่าต้องเจาะด้วยเหรอ เจาะนิดเดียวเจาะให้มันอยู่เฉยๆมันจะได้ไม่ ร่วงโคงเคงโคงเคงไง อ่ะนิดนึง อันนี้ก็นิดนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ตรงไหนได้มั้งโอเคด้านข้างไปป่ะมันจะได้แข็งแรงใช่ป่ะ
แรง
เออไม่งั้นเดี๋ยวก็จับไปจับมาล่วงหลุดอีก ล็อกเข้าไปตรงนี้ โอ้ยวิ่งว่ะ เอ้ยไม่ไม่หลุดแล้วโอเคแล้ว
อันนี้ก็พอแล้วพี่ไม่ดูแล้ว
พอแล้ว คือเอาแค่ให้มันอยู่เฉยแล้วก็ ก็ดำเนินการ ใส่ คือไอ้ของมีเดียเนี่ยมันมันจะอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยเวลามันโดนความร้อนเนี่ยก็แปลกเหมือนกันของราคาแพงขายบนห้าง เวลาโดนความร้อนแล้วท่อมันจะอ่อน นะ
เนี่ย
แล้วมันจะชอบหลุดเอาเทปอ่ะเดี๋ยวให้หาเทปแปะ
อ๋อเทป
นะ เอาเทปเดี๋ยวเทปนี้ก็ได้แปะแปะมันสักหน่อยหนึ่ง
มันจะอ่อนใช่ปะ
หรือว่าไอ้ไอ้ที่ที่มันแถมมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่มันเอาไว้ให้อุด มีเดียมันจะแถมพวกอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเห็นไหม
นี่อะไรพี่
อ่าพวกอุปกรณ์พวกนี้ที่เอาไว้ซีลซีลขอบหน้าต่างซีลขอบประตูอะ
อ๋อ
accessory มันเยอะมีเดีย ของมีเดีย accessory มันจะเยอะกว่าใครอ่ะเดี๋ยวจะต้องไปดำเนินการ process ที่นี่แล้วพี่ต้องไปที่นี่ต่อพอดีมีลูกค้าอยู่ อยู่ที่ที่แถวแถวปทุม เขาสั่งเต็นท์แอร์กับแอร์แคสเปอร์ มา
ใช้ร่วมกันใช่ป่ะพี่
อ่าใช้ร่วมกัน อ่า
จะเย็นกว่านี้ใช่ไหมมันจะเย็นกว่านี้เนาะ
ไม่หรอกนี่ก็นี่ก็โอแล้วล่ะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าใช้กับไอ้เต็นท์อ่ะ
โอ้โหเย็นเย็นอันนั้นอันนั้นอันนั้นเย็นเจี๊ยบ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราอนาคตค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
อ๋อ
ลองนี้ไปก่อน มีเดียเนี่ยคือ คือไม่เคยต่อท่อนะ เพราะว่าปกติแล้วมันจะเย็นอยู่แล้ว
แล้วถ้าไม่ต่อท่อมันจะเย็นไหมพี่
ก็ถ้าต่อท่อก็ต้องมันต้องลองดูอ่ะ ยังไม่เคยลองเลยมีเดีย
อันนี้ก็อันนี้ก็เย็น
ใช่ไหม อย่าไปเผลออย่าอย่างข้อเดียวคือ อย่าเผลอปิดอย่างนี้เข้าไป เพราะว่าประสบกับตัวเองแล้ว ลืมเปิด แล้วปรากฏว่าไงไหมความร้อนอ่ะมันสะสมอ่ะมันขึ้นไปตรงเนี้ย งอหมดเลย
พลาสติกเนี่ยเหรอ
เออไปเป็นพลาสติกก็ อย่าเผลออย่าเผลอลืมก็เอางี้แล้วกันก็อันนี้ไม่ได้สำคัญไม่มีโจรไม่มีอะไรใช่ไหม
อืม
ก็แปะนี้ไปเลย ใช่ไหม แปะนี้ไปเลย เออเนี่ยเอาอย่างนี้ไปซะจะได้ไม่เผลอเหมือนเผลอเผลอเหมือนเหมือนพี่วัด พี่วัดเอาเผลอเผลอไปปิด งานเข้างานงอกเลยไอ้เนี้ย งอเลยล่ะงอเพราะมันโดนเป็นพลาสติกไง
อ่า
มันโดนความร้อนไง ก็แปะไปอย่างนี้เลย อาจจะได้ไม่เผลอเพราะว่าเราภายในอาคารอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะสวยงามหน่อยนึงมีเดียครับไออุปกรณ์อะไรพวกนี้เขาเยอะ accessory เขาอะพวกนี้อย่าให้หายนะหายหา หาซื้อลำบากไม่หาซื้อลำบากหรอกหายก็แพงพวกเนี้ย
อืมแพงมาก
เออพวกเนี้ย หายแพง ก็เนี่ยก็ปิดซีลไปเลยเงี้ย นะฮะเพราะว่ามันนี่มันจะชอบหลุด มันจะสวยหน่อย อ่าใช่ไหมมันจะสวยเนี่ยมันจะสวยนิดนึงอ่า กันมันหลุดกันมันหลุดเฉยๆเพราะมีเดียเป็นอะไรที่แบบแปลกเหมือนกันที่เวลาท่อมันความร้อนแล้วมันจะอ่อนตัว แล้วพอนี้พออ่อนตัวแล้วมันจะยุบตัวไง
อืม
พอยุบตัวแล้วไอ้ที่ตรงตรงข้อข้อที่เราหมุนเกลียวอ่ะ มันมันจะหลุดออกมา
พูดออกมา
ตัวท่อมันจะหลุดออกมาคราวนี้เราก็พันไปเลยตัดแดงพันซะดึงให้มันแน่นๆเออก็ให้มันสวยด้วยมันก็สวยไปอีกแบบ ใช่ไหมอ่ะสวยไปอีกแบบ โอเคแล้วพันซะเลยคราวนี้ไม่มีหลุด สวยดีด้วย อ่านี่แน่นหนารีดขึ้นหน่อย เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวลอง test อุณหภูมิหน่อยท่อเนี่ยอย่าให้มันตกตกมากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตกมากกระแสกระแสขึ้น
มันจะน้อยป่ะ
กระแสมันจะขึ้น แต่จริงๆแล้วมันก็โอเคเราก็ปรับปรับหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
คือท่อเขามีสเปคเอาไว้ให้อ่ะก็ อย่างที่ดีก็อย่าไปต่อเพิ่มมันต่อเพิ่มแล้วกระแสมันขึ้น test test แล้ว นะ
อืม
ถ้าใคร บีบก็เหมือนกันอันนี้กระแสขึ้นแต่อยู่ในเกณฑ์ที่บริษัทเขาเขากำหนดมาไม่เป็นไรอันนี้เราก็ย้ายมันตกอย่างเงี้ยตกอย่างเงี้ยตกช้างๆอย่างเงี้ยให้มันปรับให้มัน ให้มันแบบอันนี้ที่สุดอ่ะ เออให้มัน balance ที่สุด นะไว้หัวมุมตัดให้สวยๆเข้า เออเห็นไหมก็สวยงามใช่ไหม อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเอาไอ้ thermo มา test ดูเนี่ยเริ่มเริ่มเย็นยัง
ยังไง
เริ่มเย็นแล้วนะ ก็โหมดการใช้งานก็เหมือนเบื้องต้นเหมือนกันในวิดีโอที่ที่ที่เคยทำทำ นะอุณหภูมิในห้องเริ่มลดเริ่มลดแล้วเห็นไหม
ใช่พี่
เห็นไหม
เริ่มเย็นละ
เป็นมีเดียเป็นอะไรที่ไม่ต้องต่อท่อนะมันโอ แต่ตัดไม่ตัดนั้นว่ากันอีกเรื่องนึง
แบตหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ จะหมดอ่ะยิงกันหน่อย อ่ะยิงกันหน่อย test หน่อย test หน่อย คืออย่าไปจิ้ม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 ที่โบดีกว่าอ่ะ
หมดเลย
จะได้นิ่งๆ ลงช้าเลยเพราะว่าห้องเรายังอุณหภูมิยังร้อนอยู่
สิบแปดแล้ว
อามีน่านะถ้าอามีน่านะ ลงศูนย์องศา อามีน่าแต่นั่นอามีน่าหมื่นสองพัน Btu มันไม่มีเก้าพัน Btu ลงศูนย์องศาลงสิบหกเห็นไหม
อ่า
natural ไม่ลงนะครับ natural ไม่ลงไม่ลงขนาดนี้นะ ถ้า natural นะมีมีอย่างน้อยๆก็มียี่สิบองศา เออ
สิบสี่แล้วนะ
สิบสี่ได้ไหม เห็นไหมมีเดียหน้าคอยเย็นไหม อ่ะ ลงอีกสิบสามนะ
สาม สามละ
เนี่ยมีเดียในหน้าคอยเย็น แต่ natural ลมแรง ตามหลักการน่ะลมแรงอุณหภูมิหน้าคอยสูง ลมเบาอุณหภูมิหน้าคอยต่ำ เหมือนพวกแอร์มิซูชิอะ ลมเบาแต่แผงฟินแผงฟินมันมันมันบาง มิซูอะ มันมีปัญหาเรื่องรั่ว รั่วแต่ตอนนี้เขาปรับปรับพัฒนาปรับปรุงแล้วล่ะ สิบเอ็ดเห็นไหม
สิบเอ็ดละ
มีเดียลงสิบเอ็ดเห็นไหม
สิบละ
เออ
ลงไว้
แต่คงจะได้อยู่ราวๆนี่แหละสิบ นี่ขนาดอุณหภูมิในห้องยังไม่ได้นะ หน้าคอยยังลงขนาดนี้ ถ้าอุณหภูมิในห้องลดลงไปนะหน้าคอยลงต่ำกว่านี้เก้า
เก้าแล้ว
นี่อย่างเงี้ย อ่ะลองจะอ่ะลองดูซิว่ามันลงสุดๆแบตหมดตัดก็คือตัดไปเลยนะครับ นะไม่ว่ากันนะ อ่ะ แปดเห็นไหม เราเรา test เดี๋ยวเรา test กันอย่างนี้เลย
หกละ
test กันดูเลยว่ายี่ห้อไหนยี่ห้อไหน ยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนลมส่งยังไงอ่ะเรา test กันดูศูนย์เห็นไหม
สิบละ
ศูนย์องศา อ่าฮะพอดีไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันไม่นี่ อ่ะราวๆนี้แหละคือพูดง่ายๆก็คือราวๆนี้ ตอนนี้อุณหภูมิตรงเนี้ยตรงเนี้ยถามว่าตรงนี้เย็นไหมเย็น อ่ะถามว่าเย็นไหมเย็น test ดูเนี่ย เลเซอร์นะ เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่อุณหภูมิห้อง อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ลมเป่า เห็นไหม ยี่สิบเอ็ดองศา คืออุณหภูมิที่ลมเป่าระยะนี้อยู่ที่ยี่สิบองศา ระยะนี้อ่ะดูระยะนี้ เมื่อกี้เราดูที่หน้าคอยเมื่อกี้เราเห็นนะศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
องศานะ
อ่ะแต่ระยะนี้ระยะที่ลมเป่าคือยี่สิบเอ็ด เห็นไหม แต่ อันนี้เป็นไม่ใช่อุณหภูมิจริงนี่คืออุณหภูมิที่มันโดนเราไงหมายความว่าถ้าห้องไม่ใหญ่เนี่ยลมมันคลุมหมดมันก็เย็น แล้วมีคำถามว่าทำไมมันไม่ตัด นี่อุณหภูมินี่อุณหภูมิมันจริงดูวัดที่เซ็นเซอร์เลย ดูนะ ออกมาโดนแผงรังผึ้ง มาโดนแผงรังผึ้งอันนี้ตรงนี้
ใช่ครับ ยี่สิบสอง
อ่ะนี่ ไอ้ thermo เนี่ยมันวัดพื้นผิว มันต้องเป็น thermo สาย อ่าเดี๋ยวไว้เราซื้อ thermo สายก่อนแล้วกัน thermo สายมีป่ะ ก็อ่ามี thermo สายมาด้วยนี่อ่ะถ้าตัดก็ตัดกันเลยนะอย่าว่ากัน แบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จ แต่อยากให้รู้ว่าห้องขนาดนี้อ่ะอันนี้คืออุณหภูมิห้องจริงๆถามว่าเมื่อกี้นี้เราเย็นพอใจไหมเราเย็นพอใจแต่ แต่มันไม่ใช่อุณหภูมิจริง อุณหภูมิจริงๆนี่คืออุณหภูมิห้องคือขนาดนี้ ตอบพวกคุณได้หรือยังว่าทำไมมันถึงไม่ตัด อ่ะ นี่คืออุณหภูมิจริงแล้วมันจะลดอุณหภูมิในห้องไปลงไปเรื่อยๆแต่เห็นนะ มันมีช่องดูดดูดลมข้างล่างเห็นไหม พอมันมีช่องดูดลมข้างล่างปุ๊บมันดูดอากาศในห้องเราออกไปทิ้งด้วย
อ๋อ
น้องมันกำลังมาอัดมา เก้าพัน Btu แต่ทำมาข้างหน้าปั๊บแต่ มันก็ดูดลมในในห้องออกไปทิ้งด้วย
มันก็เลยไม่ตัด
มันก็เลยไม่ตัดมันก็เลยทำอุณหภูมิไม่ลงทีไงพอทำเท่าไหร่ก็ดูดออกไปทิ้งแต่ที่เราเย็นนะเพราะอะไรไหมเราเย็นอ่ะเพราะว่าลมมาโดนตัวเรา
ใช่ป่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ให้ทำให้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยซื้อแอร์เคลื่อนที่อ่ะคุณจะมาหวังเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยมันไม่ใช่มันคือแอร์ที่ลมเป่าโดนตัวคุณแล้วมันเย็นเจี๊ยบ
อ๋อ
ถ้าคุณอยากจะเย็นเจี๊ยบเหมือนกับที่ผม test ที่ที่ที่ทำวิดีโอ test นั่นน่ะ คือคือเราต้อง ใช้กับเต็นท์แอร์
อืม
เต็นท์แอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบแน่นอนหรือไม่ถ้าห้องใหญ่ไม่อยากซื้อเต็นท์แอร์ก็เอาซื้อเต็นท์อะไรก็ได้ธรรมดาก็ได้เอามาติดมากรีดมันแต่มันยุ่งยาก
ต้องซื้อเอาเต็นท์เลยนะครับ
ไอ้เต็นท์ธรรมดาก็ได้แต่มันยุ่งยาก คือเกาเราจะแบ่งโซนอ่ะเราจะแบ่งโซนตัวบนกับตัวนอกให้แยกออกจากกัน คราวนี้เราจะทำยังไงแบ่งตัวแบ่งโซนให้ตัวนูนตัวนอกให้แยกจากกันเราก็ต้องต่อท่อลมเพิ่ม มีเดียยังไม่เคยทำเดี๋ยวว่าจะทำ ในหัวสมองว่าจะทำอะไรเยอะแยะมากมายวัดอุณหภูมิหัวคอม วัดอุณหภูมิที่ชาร์จดูที่คอมเพรสเซอร์ตัดที่เท่าไหร่ test ดูที่ว่าออกจาก cap tube กี่องศา เชื่อเหอะพี่มีของเล่นเยอะ ในหัวสมองพี่อ่ะ นะ แล้วก็ไอ้ เจ พี เอ็กซ์ อ่ะเอามาแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอดูเลยใครจะซื้อแต่บอกเลยนะราคาเลยนะ คือใครรับได้เรื่องราคาก็เอาเลยเต็มที่ แต่คือลมอ่ะมันไกลจริงๆไกลหกเมตร
และอันนี้กี่เมตรพี่
นะ
อันนี้กี่เมตร
ไอ้นี่ได้อยู่ระยะเนี่ยนี่ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มซาแล้ว แต่ตรงนี้ก็อยู่ยี่สิบองศา หมายความว่าถ้าห้องน้องมันมันไม่ใหญ่เนี่ย มันคุมหมดไง มันคลุมหมดอ่ะใครสงสัยอะไรโทรมาแล้วกันเนาะไม่ตอบแชทไม่ตอบไลน์อะไรทั้งนั้นเพราะว่าขับรถ ใครจะปรึกษาช่างคุยแต่ตอนเย็นอย่างเดียว นะเบอร์โทรพี่ศูนย์ แปด แปด สอง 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 ห้า สอง สี่ แปดนะพี่ชื่อช่างวัดเรียกช่างวัด แต่รอโปรโมวันนั้นอ่ะเอาแอร์เคลื่อนที่เนเจอร์ห้าศูนย์หกศูนย์มา กะเลยในใจกะว่า เดี๋ยวทำโปรโมชั่นแจกฟรีไปเลยเว้ย ใจใจกันไปเลย ยังไม่ พวกจากชลบุรีมา เอาห้าตัว ออเดอร์สั่งปึ๊บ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 หมดแหละตอนนี้
ได้แล้ว
เอาเลยไม่ได้อีกแล้วโปรโมชั่นรอแล้วกันรอ รอช่วงที่มันจะมาทุกอาทิตย์อ่ะ เดี๋ยวจะใครชอบของฟรีจะโปรโมชั่นก็รอ เนาะ รอแต่จะจัดไม่ไหวเงี้ยแอร์ตัวหลายแอร์ตัวเกือบหมื่นแต่จะจัดโปรโมชั่นบ่อยๆก็ไม่ไหว
เออหลายพันเนาะ
ก็อาจจะจัดโปรโมชั่นช่วยพี่คนละครึ่งทางเอาราคาต้นทุนไป
อ๋อ
เออจะบอกว่าใจไม่ถึงบอกพี่วัดใจไม่ถึงใจถึงอ่ะแหละแต่ว่าก็คนละครึ่งทางแล้วกันเอาโปรโมชั่นต้นทุนไปอย่างเช่น ตัวนี้เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นไปเลย สี่พัน เอาไป ราคาต้นทุน สามพัน อ่ะ สี่พัน ตัดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่จริงไม่ได้มัน ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ได้ไม่เท่าไหร่พี่อะ กำไร ทำเพื่อความสุขเฉยๆก็รอตามแล้วกันโอเคครับจบแค่นี้ ขอบคุณน้องมาก
ครับ
ขอบคุณมากโอเค ไปแล้วครับ